สวัสดีครับ Love Potion ฮอร์โมนดึงนกนอนทำรัง จากร้านณรารังนกครับ ฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนขนาดบรรจุ สอง ลิตร นะครับ มีที่สำหรับฉีดไปให้เรียบร้อยนะครับ เพียงท่านเปิดฝาแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวฉีดตัวนี้ก็ใช้งานได้เลย คุณสมบัติตัวนี้เด่นสุดก็คือเรื่องของการดึงนกนอนทำรัง ไม่ว่าจะเป็นบ้านนกใหม่หรือบ้านนกเก่าในจุดที่นกยังไม่ค่อยทำรัง นะครับ ใช้ตัวนี้ฉีดได้เลยไม่ต้องผสมน้ำนะครับย้ำว่าไม่ต้องผสมน้ำ นะครับ ฉีดเป็นจุดๆบนไม้ตีรัง นะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ ในจุดที่ยัง นกยังไม่แน่น นกยังไม่ค่อยทำรัง นะครับ สามารถที่จะดึงนกนอนได้อย่างดีนับว่าเป็นตัวที่ดีที่สุด นะครับ สำหรับ ใช้ในการดึงนกนอนทำรังสำหรับบ้านนกนางแอ่น ตึกนกนางแอ่น นะครับ เพราะนั้นเจ้าของบ้านท่านใดที่ปริมาณนกเพิ่มน้อย นะครับ หรือว่าในหลายๆจุดที่นกยังไม่ค่อยเกาะนอนแล้วก็ทำรังเนี่ยใช้ตัวนี้ฉีดได้ นะครับ ย้ำว่าไม่ต้องผสมน้ำนะครับ เปลี่ยนฝาเป็นหัวฉีดที่เราให้ไปแล้วก็ฉีดพ่น นะครับ บริเวณไม้ตีรังได้เลย นะครับ เนี่ยความถี่ก็อาจจะอยู่ที่ สอง สัปดาห์หรือ สาม สัปดาห์ฉีดครั้งหนึ่ง นะครับ ใช้ได้ผลดีมากๆสำหรับฮอร์โมน Love Potion ตัวนี้ในการดึงนกนอนทำรังนะครับ ไปชมการใช้งานกันครับ